วันนี้วันที่สามสิบ พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอนอบน้อม พระรัตนตรัยครูบาอาจารย์นะท่านผู้สนใจใน ธรรมนะวันนี้ ก็จะมา พูดเรื่องพระอุทายีเถระ นะซึ่ง เป็นเรื่องราวของพระภิกษุสงฆ์ ที่เป็นเหมือนดั่งทัพพีไม่รู้รสแกง นะครับ ครั้งหนึ่ง พระศาสดาได้ประทับ อยู่ เชตวันวิหาร ได้ปรารภถึง พระอุทายีเถระ ถึงอุปนิสัยของท่านผู้นี้ พระ อุทายีเถระ เมื่อ พระผู้ใหญ่ไม่อยู่แล้ว มีนิสัยชอบไปนั่งบนธรรมาสน์ นะ ของพระผู้ใหญ่ นะทุกครั้ง จะมีวันหนึ่ง พระคันตุกะนะได้มาเยือน ที่สำนัก ก็ เห็นพระอุทายีนั่งอยู่บนอาสนะก็คิดว่าเป็น พระเถระผู้ใหญ่ ก็เลยเข้าไปกราบ นะแล้วก็ ขอ แสดงขอฟังธรรมนะให้ ท่านแสดงธรรมให้ฟัง พอเข้าไปถามแล้วนะ พระอุทายีเถระเนี่ย ก็ไม่สามารถ ให้ทำได้นะครับ แม้แต่ปฏิ ยุทธ ขันธ์นะก็ตอบไม่ได้เรื่องของ รูปขันธ์นะครับก็ตอบไม่ได้เลยนะ จนทำให้พระ อาคันตุกะเนี่ยนะเกิดความสงสัยแล้วก็มา กล่าว นะว่าที่หลังนะกล่าวกับพระพุทธเจ้าว่าทำไม พระเถระผู้ใหญ่ผู้นี้ ไม่สามารถ ให้ทำได้เลยแม้แต่เรื่องง่ายๆนะประมาณนั้น ก็ เลยเป็นที่ถกเถียงกัน นะอันนี้พระเจ้าก็เลย กล่าว ได้แสดงกล่าวกับพระตุกะ ธรรมว่านะ คนพาลนะได้แสดงธรรม นะครับย่อได้เคยก็แสดงธรรมว่าคนพาล นะแม้นเข้าไปอยู่ ใกล้บัณฑิตแม้ตลอดชีวิต เขาผู้นั้นก็ไม่สามารถ รู้ธรรมนั้นได้ เหมือนดังทัพพีไม่รู้รสแกง นะนะเรื่องนี้ นะเมื่อแสดงธรรมอันนี้เสร็จแล้วนะครับก็มีพระอาคันตุระเนี่ยก็ได้บรรลุธรรม กันเป็นจำนวนมากเหมือนกัน นะครับนี้ทัพพีไม่รู้รสแกงนะเนี่ยนะครับพระเจ้าเปรียบเทียบนะครับ ถึงบุคคลเนี่ย นะครับที่เข้าไปอยู่ ใกล้บัณฑิตเนี่ยนะ ก็ไปอยู่ กับคนดีๆเนี่ย นะครับ นะแต่เมื่อนิสัยเป็นคนพาลคนพาลก็ไปอยู่บัณฑิตนะก็ไม่สามารถรู้ธรรมนั้นเลยแม้ตลอดชีวิตก็ไม่สามารถรู้ธรรมนั้นได้ก็คือไม่มีประโยชน์นะครับเขาเปรียบว่ามันทัพพีเนี่ยนะครับถึงจะคนแกง อ่า อะไรมามากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้เคย ชิมรสแกงนั้นเลยนะครับก็คือไม่มีความใส่ใจในธรรมนั้นนั่นแหละ นะครับก็คือเหมือนคนที่นะได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมได้อะไรแต่ก็ไม่ได้ เอาการปฏิบัตินั้นไป ไปปัดไปเรียนรู้และไปปฏิบัติเลยนะครับให้เกิดปฏิเวทได้ เห็นไหมอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรนะครับเพราะลักษณะ อ่าเหมือนคนพาลนะครับคนพาลนะคนพาลเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่สามอย่างด้วยกันคิดชั่วทำชั่ววาจาชั่ว นะเขา ไม่สนใจเรื่อง เรื่องนี้เลยนะงั้นคนเราเนี่ยว่าไม่จำเป็นแล้วเราจะอยู่ที่ไหน ก็ดีถ้าเราอยู่ ที่ไหนแล้วเรามีความสนใจในธรรมครับ เราก็จะได้รู้ธรรมนั้นมีความตั้งใจในการเรียนการศึกษาธรรมนะครับเรื่องปฏิยัติ นะครับเนี่ยเหมือน ปฏิ ยุทธขันธ์เนี่ยนะครับมันเรื่องของขันธ์มันเรื่องมาเรื่องของขันธ์ นะของอายตนะนะขันธ์ห้า นะขันธ์เราก็มีรูปนามอย่างเงี้ยนะต้องเกิดได้นะรูปนามก็มีอายตนะ นะครับ อ่าก็มีเรื่องตาอย่างเงี้ยตาเราเนี่ยก็ควรก็ลองรู้ว่าตาเนี่ย เป็นเครื่องรู้ รูปเป็นสิ่งที่รู้อย่างเงี้ยนะหูเนี่ยเป็นเครื่อง รู้ นะฮะไอเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยมาแยกกันเช่นนี้นะครับมันก็เป็นเพียง วัตถุเป็นธาตุ เป็นอายตนะเกิดขึ้นมารับรู้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละ นั่นแหละเป็นเช่นนี้ร่างกายของขันธ์เรานะครับดินน้ำลมไฟมีการรับรู้ด้วยอายตนะทั้งหลายทั้งปวง นะที่มา เกิดขึ้นนะอันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เลยสอน นะครับทำให้พระอะไรรูปเนี่ยนะครับก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติให้ศึกษานะพระอุทายีเนี่ยท่านก็ จะเกิดสำนึกนั่นแหละนะครับก็เลยต้อง เอ่อให้ว่าการที่เราเนี่ยต้องรู้ละเทศะก่อนเลยเนี่ยเรื่องนี้สอนให้รู้เลยหนึ่งละกาลเทศะอย่างน้อยก็รู้ว่าเออเราเนี่ยเป็นพระ หรือเป็นมีความภูมิความรู้โดยขนาดไหนก่อนรู้ตัวรู้ตนก่อน นะครับแต่เรื่องเราไปนั่งบนอาสนะของผู้ที่มีความรู้เนี่ยนะเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาก็จะก็จะเข้าใจผิด นะครับว่าเป็นพระผู้ทรงภูมิรู้ แต่ที่ตัวเองไม่ได้มีเลยเนี่ยก็ต้องมีความละอายกับ ให้ตัวเองก่อนคนเรานะก็ควรจะรู้เนี่ยคือการกาลเทศะต้องรู้ก่อนนะฮะอย่าทำตัว นะครับ ไม่รู้กาลเทศะก็เลยก็เลยทำให้คนต้องติดสินนินทาได้ นะก็คือ พระกรุกะก็ต้องมาติดสินนินทาทำให้สำนักนั้นก็เสียได้นะถ้าพระพุทธเจ้าเราไม่ออกมา ปรารถหรือก็มาพูดนะครับพระเจ้าท่านก็ ทรงสอนลูกศิษย์ท่าน นะเป็นให้เป็นเช่นนี้งั้นเราทุกคนเนี่ยนะทำอะไรแล้วแต่ก็ควรจะรู้ตัวรู้ตนว่าเรามีหน้าที่อะไรทำอะไรเหมาะไหมนะของครูบาอาจารย์ นะบางคนพอได้บวชหรือว่ามีความรู้นิดหน่อยก็คิดว่าจะเทียบชั้นครูบาอาจารย์ เนี่ยประมาณนั้นหรือคิดว่าจะให้คน เข้าใจในรูปลักษณ์ภายนอกให้เคารพนับถือแต่ตัวเองไม่ได้มีภูมิเลยข้างในอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ต้องศึกษาเล่าเรียนนะให้รู้ ให้ให้สิ่งที่ควร เห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกเจ้าก็ท่านก็ ทรงชี้แนะนะครับนี่เพราะว่าทัพพีไม่รู้รสแกงเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบ เออถ้าเกิดก็น่าอายอะนะถ้าเกิดเป็นคนก็มุก อ่าภิกษุ ไปลันเปล่าอย่างเงี้ยจะเทียบมานะเป็นโมฆะบุรุษเนี่ยเงี้ยนะครับไม่หาหาประโยชน์ไม่ได้เลย มีอายุมากแล้วก็ยังไม่หาสิ่งดีๆเข้าหาตัวไม่รู้คำว่าหลักธรรมจิตใจของตัวเองตนนะบางคนก็รู้ทุกเรื่องทุกราว ทุกอย่างนะครับกับสิ่งภายนอกนะแต่ไม่รู้ตัวไม่รู้ตนนะครับของตนเอง เลยว่าเป็นเช่นไร นะงั้นคนเราควรจะเริ่มรู้รู้ตัวรู้ตนนะครับว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนนะอะไรควร ควรเรียนควรเสริมนะครับให้ชีวิตเราพัฒนาเกิดขึ้นนะเพราะเราเกิดมาแล้วเนี่ยนะเราก็รู้อยู่ว่าเราเราเกิดมาแล้วทุกคนเกิดมามีทุกข์มีอ่า เรายังมีเวรมีกรรมกันอยู่นะพูดภาษาชาวบ้านนะถึงก็ต้องมาเกิดเวียนว่ายตายเกิดงั้นนะสิ่งเดียวที่พระเจ้าเราคิด พบมาก็คือสิ่งที่หลุดพ้นนะครับนั่นคือการไม่กลับมาเกิด นะครับการเป็นอิสระแห่งกิเลส นะครับคือไม่หลงลุ่มหลงนะครับในลาภยศสรรเสริญนะนั่นคือกิเลสทั้งหลายนั่นแหละนะกิเลส นะกิเลสตัณหา ทั้งหลายเราไม่เข้าไปนะ ความมีความโลภความโกรธความหลง อยู่อย่างนี้เราก็ต้องศึกษาถึงความเป็นจริงนะของธรรมชาติว่าที่เป็นธรรมชาติของ คนแล้วเนี่ย นะธรรมชาติของมนุษย์แล้ว แล้วเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับมันก็หนีไม่พ้นในเรื่องของรูปกับนามนะครับรูปกับนาม ที่เป็นองค์ประกอบมาลวงมาลวงมาหลอกเราให้มีความยึดมั่นถือมั่น นะครับในรูปกับนามนะขันธ์ทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างเงี้ยเราก็ต้องอย่างเราต้องรู้แยกให้ได้ นะเพราะว่าสิ่งพวกนี้มันจะทำเป็นการปรุงแต่งทำให้เกิดนะเหมือนเราพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมีมันก็ต้องมี นะสิ่ง ที่คนชอบและไม่ชอบและเฉยๆอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติของธรรมชาติเป็นสภาวะธรรมชาติ นะที่ อารมณ์ของคนเนี่ยเป็นอารมณ์นะเราจะไปยึดมั่นถือมั่นกับบุคคลพวกนั้นก็ไม่ได้เราก็ต้องยึดถึงหลักที่เราปฏิบัติว่าถูกต้องแล้วไตร่ตรองดูแล้วว่าเป็นสิ่งที่ดีงามแล้วนะครับไม่กระทบตัวไม่กระทบตนนะนี้ไอ้ใครจะชอบไม่ชอบมันก็เป็นสภาวะธรรมของอีกบุคคล อื่นอีกอย่างเงี้ยมันเป็นแต่จริงก็เป็นสภาวะของทุกๆคนที่เกิดขึ้นนะครับมีความชอบไม่ชอบมีความเฉยๆนั่นก็คือเวทนาเกิดขึ้นทุกคนต้องมี นะครับนั่นแหละ นะพอมีแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไปปรุงแต่งไปยึดมันนะเราก็หลงถ้าเราชอบเราก็ไปหลงในเสียงในคำพูดนั้นนะเจอจนลืมเหตุผลนะครับว่าอะไรถูกอะไรผิด อ่าอะไรควรไม่ควรนะบางคน อ่าไม่ชอบก็เกิดความโมโหโกรธจนไปทำร้ายอย่างเงี้ยแต่ที่หาดูว่านั่นคำพูดทุกอย่างแค่แสดงออกมาเป็นสมมุติทั้งนั้นนะเราดูว่ามีประโยชน์อย่างไรกับเราแล้วก็ไปทำเนี่ย สิ่งนั้นนะและพัฒนาสิ่งนั้นไปให้ดีให้งามเกิดขึ้นกับตัวเราและสังคมอย่างเงี้ย เจตนา นะครับแล้วก็อาจจะเฉยๆอาจจะการวางเฉยก็มีนะการวางเฉยนะครับก็เป็นธรรมชาติของของเวทนาและของการปรุงแต่งของอารมณ์ของมนุษย์ทุกคน นะนี่มนุษย์ของคนเราเนี่ยนะมันก็มีการปรุงแต่งไปไปตามสภาวะ นะการเลี้ยงดูก็ดีสภาพแวดล้อมที่เราไปอยู่ก็ดี เห็นไหมงั้นคือการอยู่ในสถานที่อันควรอันเหมาะสมนี่ก็สำคัญเห็นไหมถ้าเกิดใจเข้าใจอย่างเงี้ย มงคลสูตรสามสิบแปดเนี่ยไม่คบคนพาลเนี่ยเราอยู่ใกล้คนพาลเนี่ยไม่ว่าคนพาลนี่ไม่ดี นะก็คืออยู่อยู่ใกล้บัณฑิตคบบัณฑิตก็คือบัณฑิตจะแปลผู้รู้ผู้มีปัญญา อย่างอย่างเงี้ยเนี่ยเราเท่าการศึกษาธรรมะเราก็ต้องไปหาคนที่เรียนรู้ธรรมะมีความดีตรงนั้นอย่างเงี้ยมันก็ได้เข้าไปถูกจุดถูกทางแล้วเราก็ศึกษานั้นไว้ แล้วก็รู้กาลเทศะนะอย่าทำตัวเหมือนทัพพีไม่รู้รสแกงนะ อยู่ด้วยอะไรด้วยศึกษาเข้ามาอยู่ในสิ่งที่ดีงามและสถานที่ดีงามแล้วก็ไม่ได้เอาความรู้ อะไรไปติดตัวหรือเอาความดีงามที่เป็นตัวอย่างที่ดีเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเช่นนี้ นะครับเรียกว่าทัพพีไม่รู้รสแกงนะเราทุกคนเนี่ย นะก็พยายามตรวจสอบตัวเองดูตัวเองนะอย่าให้เป็นเช่นนั้น นะเพราะเราดูว่าเนี่ยสมัยนั้นนะ พระภิกษุค่อนข้างกระถามแต่เรื่องรูปนามเห็นไหม นะ ประยุกต์ เรื่องของขันธ์อย่างเงี้ยขันธ์ก็คือตัวตนนะเรื่องของรูปนามเนี่ยเห็นไหม เนี่ยธาตุรูป รูปร่างหน้าตาเรื่องของนามการจะปรุงปรุงแต่งเห็นไหม มันเป็นเรื่องของนามจิตไงเป็นเรื่องของนามนะเป็นเรื่องของจิต นะเป็นเรื่องของนามทั้งนั้นเลยนะคือเวทนาสัญญาสังขาร นะเป็นเรื่องของนาม นะแต่รูปร่างหน้าตาก็เป็นสิ่งที่มองเห็นภายนอกเป็นรูปลักษณะ เกิดขึ้นมา มีธาตุธาตุขันธ์ เกิดขึ้นมาธาตุขันธ์เราก็มีอะไรดิน น้ำลมไฟดินก็เป็นดิน นะครับศึกษาพวกนี้ไปก่อนนะเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยมันก็ทำงานร่วมกันนะประกอบรวมๆเป็นคนหนึ่งคนขึ้นมา เรียกเรียกว่ารูปนามเนี่ยเราต้องรู้ว่าเออ ของเราเนี่ยคือรูปนามเมื่อแยกออกไปแล้วมันก็ไปตามรูปแยกออกรูปก็มีเป็นธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ เห็นไหมแล้วก็เกิดขึ้นมาให้ความอบอุ่นก็เป็นธาตุไฟมีผิวหนังเข้ามานะในตัวตนของเราเนี่ยนะก็เรียกเป็นธาตุดิน ธาตุดินปฐวีธาตุเห็นไหม อ่า อารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นมามีความเคลื่อนไหวกับสั่นสะเทือนนะในจิตใจนี่ก็เป็นธาตุลม นะวาโยธาตุ ธาตุน้ำเนี่ยความรู้สึกในตัวน้ำน้ำรู้สึกกับธาตุน้ำรวมๆมาในร่างกายของเรานะ นะ จะเป็นน้ำเลือดก็ดีเห็นไหมมันก็เป็นธาตุน้ำเหมือนกันก็แตกสลายหายไป ออกไปก็ไม่มีอะไรนะเป็นตัวเป็นตนของเราเห็นไหมถึงว่าไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยถึงว่าปฏิยัติเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะถึงจะเข้าไปได้ปฏิยัติปฏิบัติปฏิเวทอย่างเงี้ยเราต้องมีปฏิยัติก่อนนะครับธรรมะ วิริยะเลือกเฟ้นธรรมเนี่ยถึงจะมีวิริยะได้วิริยะ เลือกเฟ้นธรรมที่ถูกที่ต้อง นี้นะแต่สมัยก่อนพระเราได้รู้ว่าเออสมัยก่อนพระเจ้าก็พูดกันเรื่อง ขันธ์เห็นไหมเรื่องของขันธ์เรื่องของรูปนาม อันนี้ก็คือไปแล้วเนี่ยเป็นรูปรูปไปแล้วส่วนนามมันเข้ามาก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยวิญญาณตัวรู้ตัวจิตอย่างนี้เราก็รู้เรื่องจิต นะจิตเป็นตัวรับรู้อย่างนะครับ นะเวทนานะความรู้สึกเกิดขึ้นมาจากสัญญาความจำได้ไม่รู้ นะเวทนาก็เป็นการสังขารก็คือการปรุงแต่งเห็นไหมก็คือก็ทำงานคู่กันจิตได้รับรู้นะคือจิตก็คือวิญญาณ นะเจตสิกก็เวทนาสัญญาสังขารอย่างเงี้ยนะทำงานเกิดขึ้นพร้อมกันดับพร้อมกัน เห็นไหมรูปมาทำหน้าที่ไปนี่ไปรับรู้รูปรูปรับรู้ยังไงก็ตาก็คือเป็นรูปเหมือนกันตา ตาเป็นรูป นะเออเป็นรูปเป็นเป็นเครื่องที่ทำให้เราได้เห็นมองอะไรเห็นเนี่ยตา เห็นไหม หูเนี่ยก็ ก็เป็นรูป รูปเป็นเครื่อง ทำให้เราได้ยินเสียงนะแล้วสิ่งที่ไปได้ยินเสียงตรงนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของนามนะก็คือเป็นเป็นตัวรู้ว่า รู้เสียงนั้นนะก็อยู่แค่นั้นนะสั่งว่าจะรู้อยากบอกว่าจะเห็นนะว่าจะได้ยินเนี่ยก็บอกอันเนี้ยเป็นมันมันเช่นนั้นเนี่ยโลก เป็นอย่างเงี้ยเมื่อเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราจะอยู่บนโลกที่มีความสุขนะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในคำพูดคำจาอะไรคนดีเราก็ดูว่าเป็นคนดีก็เป็นบัณฑิตมีความรู้ให้มีกัลยาณมิตรที่ดี คนพาลก็คิดชั่วทำชั่วพูดชั่วพูดจาหยาบคายอย่างเงี้ยเราก็ต้องถอยห่างมาแค่นี้แต่เราไม่ได้คิดว่าเขาเอ่อเป็น อ่า คนเลวคนอะไรแล้วไม่ต้องไปยุ่งเขาแค่นั้นเองนะแล้วเราก็มันมาโกรธโมโห เพราะมันเป็นการทำงานของระบบ นะของระบบตัวโตคนคนหนึ่งขึ้นมาอะไรอยันตนะนั่นแหละเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยในในเบื้องต้นแล้วนะเราจะไปไหนเราจะไม่มีทุกข์เท่าไหร่เพราะเราเข้าใจว่าเออคนนี้ก็เป็นเขาเช่นนั้นเป็นมันเช่นนั้นเนี่ยพยายามคิดอย่างเงี้ยนะอยู่ตลอด มันจะช่วยให้เราจิตใจเราผ่องผ่องใสได้นะเนี่ยอย่างอย่างอาจารย์เนี่ยเอาเรื่อง อ่าพุทธวะ พุทธพุทธวจนะเนี่ยเกี่ยวกับคำพูดของพระพุทธเจ้ามาเนี่ยให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นแนวทางแค่นั้นเองนะแต่เรื่องเนื้อหามันก็คือก็ถอดรายละเอียดขึ้นมาให้คนได้รู้ได้เข้าใจไม่ให้เบื่อ นะครับในการพูดสิ่งที่ดีงามคือพูดธรรมนั่นแหละใช่ไหมเรา ก็อย่างเงี้ยเนี่ยนั่นคือเป็นก็เป็นเทคนิคเทคนิคแต่สุดท้ายเราก็ฟังในในเนื้อหาของมัน นะเนื้อหาคืออ่าเรื่องราวเป็นสิ่งที่พาจิตใจให้เราอยากเข้าไปดูตามเรื่องราวเมื่อเรื่องราวเสร็จแล้วก็เนื้อหาในเรื่องราวนั้นเป็นเช่นไรแล้วก็ประโยชน์เกิดขึ้นมาแล้วเราไปบัติแล้วประโยชน์ที่เกิดขึ้นมาที่ได้มา เป็นอย่างไร นะแต่สุดท้ายแล้วก็ไปสู่มรรคผลเองนะนะ นะก็คือปฏิเวทนะให้สำเร็จนะถึงได้ได้มรรคได้ผล นิพพานอย่างเงี้ยนะก็ให้ไปดูถึงว่าเมื่อเราไม่ยึดมั่นคลายมั่นว่าสิ่งสุดนี้ไม่ใช่เป็นของเราแล้วเห็นไหมใจเราก็เริ่มเริ่มไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ยึด จากสภาวะตัวเราก่อนนะครับรูปขันธ์เราภาวะภายนอกเราก็ไม่ยึดอยู่แล้วเพราะขนาดของตัวเรายังไม่ยึด คำพูดคนอื่นก็ไม่ยึดแล้วก็ทำตามหน้าที่ของเราไปใจก็อยู่ตรงไหนก็ผ่องใสผ่องใสรักษาความผ่องใสไม่ยึดมาถึงมั่นเนี่ยแล้วทุกวันหนึ่งภาวะธรรมนั้นมาถึงปุ๊บมันก็จะตัดหรือจะ ละอะไรเนี่ยมันง่ายมากเลย นะมันก็ง่ายเพราะแต่เราต้องฝึกเหมือนกันนะเราเหมือนอนาปาถ้าเราไม่ฝึกดูลมหายใจแล้วพอมาถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเกิดเวทนาขึ้นมา กายขันธ์จะแยกเราถ้าเราไม่ฝึกอนาปาก็ไม่มีทางได้เลยเราก็ไม่มีทางได้เห็นไหมเนี่ยเราก็ต้องฝึกมันไว้ นะฟังแล้วก็ปฏิบัตินะอันนี้คือสอนโดยตรงเลยว่าบางคนเนี่ยเข้าไปทำตัวการสวดมนต์การปฏิบัติแล้วก็ไม่มีความตั้งใจไงนะงั้นไม่มีความตั้งใจก็ไม่ได้อะไรโอ้ไม่ได้เลยนะรู้ความการที่เราจะได้อะไรกับหลักธรรมะหรือได้อะไรกับสิ่งที่เรา ไปเรียนรู้เนี่ยมันต้องมีความตั้งใจนะครับอิทธิบาทสี่นะครับบาทความสำเร็จคือฉันทะก่อน นะฮะเราต้องมีฉันทะ นะฉันทะตรงนี้ก็คือฉันฉันทะนะมี นะมีความชอบมันนั่นแหละมีความชอบมีความ อยากรู้อยากเห็นก่อนฉันทะเนี่ยคือความพอใจถ้าเกิดพูดง่ายๆคือความพอใจตรงนั้นก่อนเมื่อมีฉันทะแล้วเนี่ยนะเราก็ นะเราเราถึงจะมีอ่าวิริยะเนี่ยก็คือความเพียรในสิ่งนั้น นะความเพียรเข้าไปเนี่ยใช้เวลาความเพียรนะถึงจะหาเวลาไปก็ถือเป็นความเพียร อ่าหาเวลา ไปหาเวลาว่างหาโอกาสอย่างเงี้ยนะความเพียรเมื่อทำเมื่อไปได้โอกาสเวลาแล้วก็มีความตั้งใจอยู่ในสิ่งตรงนั้น นะครับมีความตั้งใจ จิตตะเนี่ยก็คือการตั้งใจมีจิตใคร่ครวญคิดพิจารณาอยู่ตลอดนะเหมือนอาจารย์พูดอะไรใครทำอะไรเราก็ดูวิธีการทำของเขาอะไรของเขานะให้มันเกิดนะเหมือนคุณครู ครูบาอาจารย์ที่สอนเด็กนักเรียนเด็กคนนั้นที่เรียนเก่งจริงๆแล้วก็คือเขาสนใจกิริยาของครูบาอาจารย์ว่าครูอาจารย์พูดอะไรสอนอะไรทำอะไรยกตัวอย่างอะไรแล้วเขาก็เอามาคิดมาทำเนี่ยนะก็คือ เมื่อเรา ปฏิยัติแล้วเนี่ยเราก็ปฏิบัติปฏิบัติก็เอามาคิดมาทำมาลองมาฝึก เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยวิริยะแล้วก็จิตตะ นะพอทำฝึกฝึกแล้วก็พอมันจะสำเร็จได้นะเราก็เกิด การพัฒนาปรับปรุงอีกวิมังสา วิริยะจิตตะวิมังสาก็คือพัฒนามันขึ้นอีกปรับปรุงมันขึ้นอีกขบวนเนี้ยมันก็เป็นอิทธิบาทสี่นะครับผู้ใดทรงอิทธิบาทสี่เลยเนี่ยนะครับก็จะมี ความสำเร็จงั้นอิทธิบาทสี่คือบาทความสำเร็จอย่างเนี้ยมันก็ผ่านไปทำขั้นตอนลำตามหลักแต่ถ้าเราทำเป็นเหมือนทัพพีไม่รู้รสแกง คนคนไปนั่ง มีบุญก็ไปทำแต่ไม่ได้ศึกษาในบุญตรงนั้นนะมีสวดมนต์แล้วก็สวดมนต์ไปเราไม่ได้ศึกษาว่าเออการสวดมนต์มีความหมายอย่างไรอะไรเราก็เราก็อยู่แค่ตรงนั้นนะครับเราก็ไม่พัฒนานะครับเราก็ไม่พัฒนาขัดขัดกันเอาใจใส่ นะครับมันก็ได้ดูมองเป็นแค่เออคนนี้ดีเนาะ ไปวัดไปวาแต่ไปยิงไม่ได้อะไรเลยก็มีเห็นไหม ไปไปวัดไปฟังธรรมคนที่สวดมนต์มันแค่ภายนอกไงนะแต่งั้นภายในของเราก็ต้องฝึกพัฒนาไปด้วยให้มันครบรูปแบบให้มันครบนะครบทีนี้ก็คือเหมือนที่อาจารย์บอกเลยว่า ปฏิยัติปฏิบัติปฏิเวทต้องครบสามนี้ตรงนี้นะครับแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เรา หรือ <coughs> ให้มันสมบูรณ์แบบดีกว่าให้มันสมบูรณ์แบบถึงประการว่าที่เราอยากต้องการมาอะไรก็เป็นความอยากอีกแหละนะงั้นเราจะมาเดินทางสายกลางแล้วนะศีลสมาธิปัญญาแล้วเนี่ยนะเราก็ต้องเดินตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะพระศาสดา เห็นไหมเนี่ยจริงๆเรื่องเนี้ยนะพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ได้ได้แสดงเนี่ยมันต้องมีเหตุด้วยไม่มันต้องต้องแสดงเห็นไหมพระอุอ่า <coughs> นะครับคือท่านก็ไม่อยากให้คนคนของท่านเนี่ยนะครับพระอุทายีเนี่ยนะครับสักว่าแค่เข้ามาบวชอย่างเดียวมาอยู่ใกล้ศาสนาอย่างเดียวแต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยไม่ได้อะไรไปเลยนะท่านก็ต้องพูดให้ให้อายนะพูดให้ นะให้ไม่ให้ สำนักท่านเสื่อมนะท่านก็ต้องป้องกันไว้อย่างเงี้ยนะเราก็ต้องอยากให้เป็นเช่นนั้นก็ได้ได้ร่วมกันนะ หลักความรู้ความสามารถนะมันเรียนรู้ทันกันแล้วเราต้องหาแหล่งที่เราจะไปเรียนไปรู้เนี่ยให้มันดีให้มันเหมาะสม นะ งั้นจะทำอะไรแล้วแต่นะเราอย่าทำเป็นเหมือนทัพพีที่ไม่รู้แกงนะทำอะไรฉับฉับฉับฉวยนั่นแหละนะก็นี้ก็อยากจะฝากไว้ทุกท่านนะที่ได้ร่วมกัน นะอยากให้ไม่อยากให้พวกเราเป็นเหมือนพระอุทัย ยี นะเถระผู้นี้นะให้เรา เป็นผู้รู้ผู้ตื่น นะครับผู้เบิกบานไว้ตลอดนะ ก็เดินตามหลักของพระพุทธเจ้าคือทางสายกลางนะศีลสมาธิและปัญญานะทำทำประโยชน์ให้กับ ตัวเราและสังคมไปเรื่อยไปตลอดนะครับ เอา ท้ายนี้นะครับก็ขอให้ นะ แนวทางเรื่อง เรื่องนี้นะครับ ทัพพีไม่รู้รสแกง ตัวนี้ให้เป็นบทเรียนสอนเราให้ทำอะไรแล้วนะครับก็ให้มีความตั้งใจ และเข้าไปศึกษาให้รู้ ให้ลึกได้เรียนรู้ไป จนเข้าถึง นะครับปฏิเวททั้งหลาย ธรรมทั้งหลายทั้งปวง นะครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีความตั้งใจ ในการ เรียนการทำงานทุกอย่างที่ท่านได้เข้าไปร่วมแล้ว นะอย่าให้ปล่อย เวลานั้นเลยไปเวลามีค่ามาก ขอทุกคน จงประสบแต่ความสำเร็จ มีความตั้งใจ ตลอดเทอญ